สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของ BitLocker ในส่วนของตัว Windows 11 นะครับ ปัจจุบัน BitLocker เองนะครับสำหรับ Windows ที่เป็นเวอร์ชัน Pro นะครับ เราสามารถ Enable หรือ Disable ก็ได้ทีนี้นะครับในเวอร์ชันใหม่ที่จะออกมาก็คือ Windows 11 24H2 นะครับ ระบบของตัว Windows จะบังคับทุกคนให้ทำการทำเปิด BitLocker ทุกไดรฟ์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Windows 11 Home หรือ Pro นะครับ Microsoft เขาจะดันให้เรามาใช้ BitLocker ทุกคนนะครับ ถามว่า BitLocker นะครับ ถ้าเราทำการเปิดแล้วนะครับ แล้วเราจะเอาฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ครับจากเครื่อง A ที่เราเคยเสียบอยู่ไปเสียบเครื่อง B ถ้าเราไม่มีคีย์นะครับ มันจะไม่สามารถทำการเปิดได้ ทีนี้เวลาเราทำ enable ของ BitLocker เราจะต้องทำการจดคีย์เอาไว้นะครับ ในส่วนนี้ ถามว่าวิธีการเปิดตัว BitLocker ทำยังไง เราก็มาดูกันนะครับ จริงๆเรื่องของ BitLocker นะครับ เราสามารถทำการเปิดง่ายๆ ก็คือทำการคลิกขวาที่ Drive C นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า turn on BitLocker หรือว่าจะเข้าไปที่ในหน้าสำหรับใครที่จะทำการเปิดตัว BitLocker นะครับ สมมติว่า partition เรามี Drive C Drive D Drive E นะครับ ถ้าเราต้องการเปิดทั้ง3 Drive นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกทีละ Drive นะครับ ในส่วนนี้นะครับอาทิเช่นเราจะทำการเปิด Drive C ตามที่ผมยกตัวอย่างก็แค่กดในส่วนของปุ่ม Turn on BitLocker นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันนิดนึงนะครับ ก็กด Turn on BitLocker จากนั้นในหน้านี้มันจะขึ้นว่า Choose how to unlock your drive at startup นะครับ ในส่วนนี้ ก็กำลังจะบอกว่าให้เลือกเป็น Let BitLocker Automatic Unlock My Drive นะครับ ก็เวลาเราทำการเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ มันก็จะดูว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับมีคีย์หรือเปล่า แล้วจากนั้นก็ทำการ unlock ตัว BitLocker นะครับทีนี้ในตัวอย่างก็กดเลือกที่เป็นในส่วนของอันล่าง ในส่วนตรงนี้นะครับ มันจะถามว่า backup recovery key อันนี้สำคัญนะครับ ว่าเพื่อนๆจะต้องเก็บคีย์อันนี้เอาไว้นะครับ กรณีถ้าเราจะถอดฮาร์ดดิสก์เครื่องที่เราเสียบปัจจุบันที่เราทำการเปิด BitLocker ไปเสียบเครื่องอื่นนะครับ เราจะต้องมีคีย์หรือว่าฮาร์ดดิสก์เสียนะต้องการ Recovery นะครับ มันก็จะต้องถามคีย์นี้ ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆทำการเซฟนะครับ to file จากนั้นจดเอาไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นจดลงไว้ในอีเมลของเรานะครับ จดไว้ในโน้ตต่างๆนะครับ ให้เลือกเป็น option save to a file แล้วก็จดไว้สัก 2 ที่จดในสมุดโน้ตนะครับ จดไว้ในอีเมลอย่างที่ผมบอกนะครับ ในส่วนนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวก หรือว่าจะปริ้นออกมานะครับ ในส่วนนี้ก็เลือกอยู่ที่เพื่อนๆเลือก option ทีนี้เมื่อเราทำการเลือก option ที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันก็จะเป็นการ turn on ของตัว BitLocker เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราทำการ turn on ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นการเข้ารหัสต่างๆนะครับของข้อมูลที่เก็บอยู่ในไดรฟ์ของเรานะครับ ในส่วนนี้ก็ถ้ามีไดรฟ์ C ไดรฟ์ D ไดรฟ์ E ก็กด 3 ครั้งนะครับ ในส่วนนี้ก็ทำการเปิดในส่วนของฟังก์ชันของ BitLocker เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้มันก็จะ Microsoft จริงๆ เขาก็จะอธิบายวิธีการปิด BitLocker เปิดตัว BitLocker นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ในส่วนนี้ก็วันนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการ setup ตัว BitLocker ของ Windows 10 แล้วก็ Windows 11 นะครับ